เอาเอาเก็บขยะจันเจ้าเก็บขยะจันเจ้าเอาแล้วบ่แล้วนี่ละ โอ้ยสื่อเดียวกันกับพี่เลิฟเลย เอารับแล้วปอน สวัสดีครับช่องพายเรือมาแล้วครับวันนี้ มาดูจันเจ้าจะเก็บขยะครับค่ะโอ้พูดผิด พูดครับไม่ได้ครับไม่ใช่พี่เลิฟค่ะ โอ้โอ้ พี่ปื้มพี่ปื้มพี่ปื้มเกือบ เกือบ พี่ปื้มเกือบ อันนี้แค่อาทิตย์หนึ่งนะคะยังไม่ถึงเดือน ถ้าหนึ่งเดือนก็บันเทิง โอ้ย แล้วบ่พี่ปื้มสิแล้วบ่พี่ปื้ม
เติมพลังแล้วอ๋อ
เอาใส่เข่งไหมใส่เข่งพอดีเลยวะ แป้งข้าวเหนียว
เดี๋ยวมันจะเล่นเรื่องเดียวเจ้า
ข้าวเหนียวอย่างเดียวค่าขนมหมกเด้อพ่อใหญ่
เดี๋ยวอย่างเดียวที
แมน ครับอยู่นั่นก่อนอยู่นั่นก่อน
จะกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปน้องจันเจ้าก่อนจันเจ้าจะช่วยทำความสะอาดพี่พี่ปื้ม เอาพี่ปื้มเอาช่วยช่วยโอ้สุดยอดเหมือนเลิฟเลย โอ้กลับครับเดี๋ยวจะพากลับครับ
เรียนอะไรเท่านั้นตัว เดี๋ยวสร้างมันไปกินนมแล้ว
คูณสองใช่ไหมปื้ม คูณสี่ใช่ไหมแต่ก่อนว่าเหนื่อยเบาๆใช่ไหม แต่ก่อนว่าเบาๆส่งเสียงด้วยนะหนู ส่งเสียงด้วยเวลาเข้าข้างหลัง กวดขยะ พี่ดาวอาบน้ำ พี่ดาวอาบน้ำครับ เพิ่มพลังแล้วครับหมดพลังหมดพลังไปกับพี่พี่ปอนแล้วโอ้พี่ปื้มโอ้ แผนกขยะเรา ส่งต่อส่งต่ออ้าว แต่ว่าเข่งเข่งใบนี้พอดีเลยเนาะปอนเนาะ <laughs> งุ่มบับเลยหายเลย
เขาไปดูพี่ดาอาบน้ำอยู่
พี่บอล พี่บอลเอาสำนีดิ เอาสำนีดิ
เออทำนั่นแหละ แค่นี้แหละครับบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ปื้มบอกว่าบ๊ายบายไปก่อนนะไม่ไม่ไม่ให้ไปค่ะไม่ให้ไป
ได้หนึ่งอาทิตย์เองอันนี้น่ะ
อาทิตย์หนึ่งเท่านี้ถ้าเดือนหนึ่งเท่าไหร่เนาะ
เนาะอาทิตย์หนึ่งยังโตเท่านี้เลยนี่
อืม
ถ้าเดือนหนึ่งโอ้ยโตบักใหญ่อันนี้อันนี้อันนี้แม่เพื่อนมันปะ
แม่นจ้ะ
อันนี้แม่ แม่เพื่อนชื่ออะไร
แม่ชื่อเพิ่นแม่ชื่อแม่แป้ง
แม่แป้งกับน้องจันเจ้า เพิ่งคลอดน้องได้หนึ่งอาทิตย์เนี่ย น้องจันเจ้าน่ารักมากค่ะทุกคนอันนั้นดาวนั่นเป็นพ่อเหรอ
ดาวเป็นพี่ค่ะ
เอาดาวโอ้ดาวเป็นพี่น้องดาว
อันนั้นพี่ชายคนโตค่ะพี่เดือน
โอ้อาบ
ลูกแม่เดียวกันค่ะอันพี่ดาวเป็นคนที่สองชายกลางคนที่สามคือ
อันนี้น้องช้าง น้องดาวน้อง ช้างกำลังอาบน้ำ
คนที่สามคือน้องจันเจ้าหรือน้องพระจันทร์
อ๋อน้องดาวน้องจันเจ้า
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ นี่ถามมาตรงนี้
โอ้จะถอยมาตรงนี้ใช่ไหมเออเขาจะถอยรถถอยก่อนค่ะ เขาจะถอยรถรถรถแป๊บนึงพวกเราถอยก่อน โอ้น้องจันเจ้าจะทำความสะอาดช่วยพี่ปื้มไปฝั่งนั้นว่าจันเจ้า จันเจ้าหรือฝั่งพี่ดาวน่ะไปไปไปเจ็บช่วยว่ะ อุ้ยน่ารักมากเลย แม่แม่ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดละ subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตาม ให้กับช่องพลาย เลิฟเราด้วยนะครับ พี่เลิฟบอกว่าวันนี้ เวลานี้ช่วงนี้ ต้องเอาน้องจันเจ้าขึ้นเด่นในช่องก่อนนะครับ
บอกแล้วว่ามันอีก
ก็ ไป ไปพี่พี่แจ้งพักวันให้พี่แม่สมอน
เฮ้ย
เออเออ
ตั้งกล้องไว้ แม่สมอนไปว่าเจ้า
แล้ว
เอา
อยาก
ให้คอยอยู่ สร้างใส่แหวนมูเรื่องพะนะ พะนะมือมันหน่อยพะนะว่าได้ว่ามือน้อย
อยากไปช่วย อยากไปช่วยพี่ปื้มพี่ปอนนะคะอ่ะน้องจันเจ้ามาหาแม่หน่อยแล้ว มาเข้ากล้องแม่หน่อยแล้ว
ปิดคลิปเลยนะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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 
จมให้คอย จมให้คอยว่าคอยบอกใส่แหวนมูเรื่อง อะไรจะเอาอะไรให้ลูกชาย
น้องเกลือถอยก่อนเอาก่อน
เอาแต่กระโพดให้ก้อนก็ได้ไหม ไปปอกเปลือกปอก
อยากไปช่วยพี่ปื้มพี่ปอน อยากไปช่วยพี่
ฮัลโหล
เกลือ
ทำไมไม่เป็นอ่ะ ทำไมไม่เป็นอ่ะก็ดู ไม่เป็นอ่ะ
เกลืออย่าดื้อเกลือ
สวยเราแล้วครับสวย
สวัสดีครับสวัสดีครับหล่อๆก่อนสวัสดีครับ
อย่าดื้อ
ครับ
ครับ
จ้า อ่าลูกเอา
อ่า
เอ้ยเอาลูกเอาเอา
อยากไปช่วย อยากไปช่วยพี่ปื้ม อยากไปอยากไปเข้าเข่ง อยากไปเข้าเข่งแล้วจันเจ้า พี่ปอนพี่ปอนให้หนูช่วยไหม พี่ปอนพี่ปอนให้หนูช่วยไหม เออเออ พี่ปอนพี่ปอนให้หนูช่วยไหมคะ
งัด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 
อยากไปช่วยพี่ปอนแล้ว อยากไปช่วยพี่ปอนแล้ว เดี๋ยวให้หนูโตก่อนนะคะ ให้หนูโตก่อน อยากไปช่วยพี่ปอ พี่ปื้มทำความสะอาดแล้ว สถานที่กว้างขวางมากแม่ก็บอกว่ามานี่มานี่ไม่ต้องไปซอยพี่ดอก เออ เพื่อนลูกสาวมา มาทางนี้มาทางนี้ไม่ต้องไปซอยพี่ปื้มพี่ปอนดอก มันเกะกะเพิ่นไปซอยกับสิเขาตั้งแต่ในเข่ง
ไอ้เกลือพวกกินบ่ลูก มันหวานเลยกินได้
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ เอฟ ซี สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา รับชมนะคะ เดี๋ยว
เตียงกันหน่อย
กลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวจะพากลับบ้านโอ้ยพาหลานกลับบ้านคน เอฟ ซี เอ้ย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนจันเจ้าบ๊ายบายลูกอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บาย
จะเจ้าอะไรตัวใดของ
โอ้จันเจ้ามาแล้วเปิดบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายอุ้ยมาแล้วลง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 น้องเกลือลงมา ลงลงอย่าจับน้องอย่าจับน้องนะ
เอาอะไรกินหนู เอากล้วยเข้าปากไหมอะว่าจะกินกล้วย
โอ้พี่เดือนกินบ่ได้
พีเอสซีแล้วนะไอ้ไอ้เจ้าเจ้า
หาแม่แล้ว
อันอันนั้นมันตัวผู้